วันนี้เราจะมาแช่ออนเซ็นที่ไทยนะ ชื่อว่า Yunomori เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าโหแล้วคือที่นี่เขาเปิดให้เราโดยเฉพาะเลยนะ ในนี้มีแค่เราเท่านั้นนะครับ ไอ้ไทม์พร้อมยัง เฮ้ย อุ้ยตูด ตรงนี้เป็นโซนอาบน้ำนะ เดี๋ยวเราต้องนั่งแล้วก็อาบนะครับ โซนแช่น้ำพุร้อนนะครับเดี๋ยวเราลองแบบเดินแช่นะ อันนี้คือ onsen bath นะครับ โอ้ยสบาย เฮ้ย เอาจริงนะ ร่างกายมันแบบกรอบแกรบเลยอ่ะ คือน้ำร้อนอ่ะพอมันโดนผิวอ่ะ เหมือนไปทำให้กล้ามเนื้อที่มันแบบว่าฉีกขาดมันแบบว่าผ่อนคลายอ่ะเนี่ยแล้วอันเนี้ยเขาให้ตักราดด้วยเผื่อแบบว่าคนที่แบบไม่อยากลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะครับ ก็แบบค่อยๆลาดตัวได้แล้วค่อยๆลงนะ อันนี้ 42 44 องศา ซึ่งเอาจริงมันก็เหมือนแดดบ้านเรานะ
จริงเหรออันนี้เหมือนกูกำลังอาบแดด
แต่นี้ 41 ตรงนี้มันคือ Yunomori นะครับ ซึ่งเป็น signature bath ของเขานะครับ อันนี้มันอยู่ที่ 40-41 องศานะครับ ความเจ๋งของเขาเนี่ยมันจะมีแบบน้ำบุ๋งๆขึ้นมาด้วยเว้ย ความรู้สึกมันดีนะ ตอนที่เราเอาก้นหรือเอาหำของเราไปโดนจุดที่มันปล่อยฟองอะแล้วมันแบบโดนกระแทกอะเฮ้ยแม่งฟินนะเว้ย ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ มันสบายมากอะเพราะว่าเหมือนมันโดนนวดด้วยไอแรงดันน้ำพวกเนี้ยบุ๋ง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 พวกเนี้ย สบายเว้ย กูว่านะไอคนที่เขาทำธุรกิจเนี้ยมันต้องเกิดจาก passion เว้ยชอบแช่น้ำพุร้อนอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาคงไปแช่แล้วฟินแล้วก็แบบว่าเอามาเปิดเองอะไรเงี้ยเพราะมันสบายจริงเว้ยความรู้สึกคืออยากมีของตัวเองอยู่ที่บ้านอ่ะโอ้นี่นะครับตรงนี้เขามีหินร้อนเลยนะครับโอ้ดูดิอันนี้คือเป็นหินจริงๆที่เอามาทำความร้อนนะครับมันมีกลิ่นหินนะเอาจริงแล้วการที่แค่เราจะทำให้ห้องมันร้อนเนี่ยเราปรับอุณหภูมิเอาก็ได้แต่ห้องนี้ครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเทคนิคนะครับนี่ผมเคยเห็นในหนังมาคือเขาจะเอาน้ำราดหินนี้ โอ้ เป็นไงเอาเนื้อมาแดกสักก้อน
เออ
นี่ตรงนี้เขามีบ่อแบบส่วนตัวด้วยนะมันไม่ใช่แค่ความอุ่นนะแต่มันคือซาวเว้ยมีเสียงแบบน้ำตกไหลอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันดีมากนะ ASM ฟังแล้วแบบจะหลับอะ ว้าว
ว้าวโอ
โว้
้
นี่เหมือนเป็นไก่นะ
ต้มข่าไก่
เป็นไก่มันมีเส้นด้วยนะเป็นเส้นบุก ดูดิ หนึบๆนะดูทรงคือถ้าเกิดใครดูโดเรมอนเนี่ยมันจะเห็นว่าแบบมีวุ้นแปลภาษาเขาเอามาทำบุกงี้รสชาติจะเป็นยังไงนะ
อ๋อ แสดงว่าอันนี้กินแล้วภาษาเปลี่ยนแน่นอน
<laughs> โยนใหญ่เลยเฮีย อร่อยนะกรุบๆน้ำซุปเป็นไง
ออกแบบน้ำซุปต้มกระดูกอะแต่ครีมดีนะ อร่อยหอมไม่เค็มเกิน
อันนี้เหมือนบุญตงกี่อะไรเงี้ย
<laughs> คุณต้องกิน
หน้าตามันเหมือนไข่หวานนะแต่ดูจากข้างในไม่น่าใช่ว่ะ
ไม่เป็นไชเท้า
ใช้เท้าทำไมไม่มีมารยาทเลย เต้าหู้อาหารญี่ปุ่นดีๆเนี่ยคือซึ่งอย่างหนึ่งคือรสชาติมันจืดแต่มันอร่อยนะอร่อยเนาะ
อืมเต้าหู้เทมปุระ
เต้าหู้เทมปุระว้าว
อะไรนะเมนู
มันเป็นผงสาหร่ายสีน้ำเงินนี่มันเป็นพวกเมนูสุขภาพนะกินแล้วแบบว่าสุขภาพดีอันนี้คือทำการ milk scrub นะครับเขาจะเกลือผสมเม็ดสครับผสมนมมั้ง เอามาขัดร่างกายนะครับเพื่อขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปโอ้สบายมาก